โมตาดก็มานะครับ เจ้าของชุมชนครับ ไปเลยครับไปเลย ไปเลยครับไปเลย อ่า มาเร็วมาเร็ว สุดจัด บ๊อบบี้ล่ะ โดน เรียบร้อยครับ เอาแต้มข้างหลังหน่อยเอาแต้มข้างหลังหน่อยเอาแต้มข้างหลังหน่อย เออ สนานครับความมัน เอามันครับเอา มันมาเลยดีมาเลย มาเลย เอาเอาไปเลย ไปเลย ไปแล้วครับไปแล้วไปไป ไปเลย ไปเลยไปเลย ไม่ได้ไม่ได้กลับไปกลับถอยถอย ถอยขึ้นข้างๆก็ได้ไปไปเล่นได้สนุกสนุกแล้วถอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ของของมึงมีร้านต่างหากมึงออกขางออกขางมาเลย
เดี๋ยวผมลงมานี่แล้วพี่บอย
เออลงนี่ไปเลย
เดี๋ยวให้เพื่อนขึ้น
ของมึงอะไรมึงออกขางมาเลย บ๊อบบ๊อบจอออกมา ดีมครับดีม น้องดีมครับ โยกไปโยกไป โอ้ บ๊อบบี้บ๊อบบี้มาได้อยู่บ๊อบบี้บ๊อบบี้ออกมานี่ก็ได้ บ๊อบบี้มาได้นี่แหละ ไปบีมาโดมาทางนี้เลย ว้ายเอาไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห ไปแล้วครับโอ้โห ไปแล้ว <laughs> เอาละครับ โอ้ย เอ้ย วีครับผมวี โอ้โห สาว สาวเดียว เป็นไงครับทุกท่าน <laughs> สนุกสนุกบรรยากาศ
ข้ามมาพอลองข้างนอกโอ้ย
นะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ยเนินรับแขกนาขาใช่ไหม เนินรับแขกนี่อะไรเนี่ย ครับ
มันจะมีทีวีก้าจุดได้เข้าใจไหม เตรียมใจเจ็บ หักเลยฟังเด้อ
เอาครับ กองไอ้กอง
เฮ้ย นี่ดูครับเฮ้ย
เอา
เบรกหน้าอย่าแตะนะครับไม่งั้นมันจะคว่ำ
<laughs>
นี่
โอ้โห
นี่
เขาได้ของเขาอ่ะ โอ้โห โอ้โห ดีมาดีมาครับ เอาดีครับดีมา เอ้ย เอ้ย มันทำไมง่ายกันจังเลยวะ ฮะเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูคิวต่อไปปัดโถ
นี่นี่โดดดิจ้ำโดดจ่องเลย
พี่ดิครับสั้นปุดเลยครับนี่
ดูหนึ่งเจ็ดเขาลงนะครับ
หนึ่งเจ็ดมาแล้วครับ
หนึ่งสี่เจ็ดอยู่ไหนเอามาลง
บรรยากาศขำๆกันนะครับสนุกสนุก โอ้โห
อุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ โดนเลย
โดนเลยเหรอเอา
หักปั๊บ เฮ้ยเฮ้ย
หักปั๊บเลย
กำเบรกนับเปิด
โอ้โห เขามี skill อ่ะ เอาเจ็ดสามเจ็ดจูเนียร์เอา เอา
ดับเครื่อง
ดับไม่ต้องดับเครื่องดิ
มันไม่ไอดี
เออ
เอาลูกที่โคเบสนะนี่
เพื่อนเลย
ดับเครื่องลงสิ
เออ
อย่าตามรอยพ่อนะเฮ้ย
เอา
โอ้เยโด
เอาแล้วครับดับหนึ่งแล้ว
เออ
อย่าอย่าอย่าผิดตัวมาทางนี้นะแผ่นดินหายลูกแบบ
โอ้โห
กลับจากกุหลาขาอ่อนเลยเนาะ
มันง่ายแล้วนี่สนุกแต่มันเมื่อกี้ไว้โคตรยากอ่ะ มาเร็ว
ต้องทำไงวะ
มาก่อนมาก่อน โอ้โห
ฮักเลยดูเด้อฮักเด้อ
มาเบสอีกแล้วดับเครื่องลง
มาครับมาวิ่งมา
มาแล้วครับเหลือเก้า
ดูมา ดูมาดูมา
เก้ามาแล้วครับผม
โอ้โหเอาทำไมดับเครื่องลงโอ้โห
โอ้อะไร โอ้รถดับ ฮักเด้อดูเด้อ
เป็นดินหายเลย
รถมีปัญหาว่ารถดับ
มีปัญหานะครับ ครับผม
เราเดี๋ยวว่าเทคเดียวทางลงจากนั้นละจากนั้นละใส่ตรงเลย
ไปเลย เนี่ยขึ้นมานี่เลยเนี่ยเวียงมานี่นี่ขึ้นตรงนี้เนี่ย มานี่ขึ้นตรงนี้เนี่ย ขึ้นตรงนี้เวียงไปนู่นเลย
ต้องไปได้เดี๋ยววะต้องไปได้เดี๋ยววะ
มาลายนี้
นั่นละ
มาลายนี้ไปนี่
แต่ไล่นี่มันพับเด้
ได้ดิได้ดิไม่ดีวะเนี่ย
เออนั่นละ
เออมานี่เอา
ขึ้นเลย
นี่ไหม
ขึ้นลองนี่ขึ้นลองกันเออ
ลองทางลองทาง
ไล่นี่ต้องยืนเด้
เอาครับ skill ครับงานนี้
ต้องต้องขายืนขวาดิ ยืนซ้ายไม่ได้นี่มันหาย
มาดูจาวิทนาดูนซิ
ลองทางลองทางก่อนลองทางก่อน
เวียงเวียงเวียงซ้ายไป
ลอง ลองเนินก่อนลองเนินก่อน อย่านะ
เอายางเอายางจะได้อัดคลิป
เอาแบบในโทรทัศน์
เอานะครับ
โอ้ยคันเป็นผมนั่นเทคเดียว
โดย
เกี่ยวอะไรวะ
เอาขึ้นไปหนีไม่ได้จี
ไม่ไม่บอบอนี่เวียงเวียงดิ
โอ้โหน้องตอนนี้ต้องดึกไว้เนี่ย
ตรงขึ้นไปนี่ไม่ได้ติ
เออร้องมึง
ไม่ร่องนี้แหละเวียงจาวิทนี่แหละคือพับเนี่ย
รถเลย
ขึ้นได้ก็เนินเก้าสิบเลย
หนาแห้ง ประมาณ
พับรถเนี่ย
ข้างกูใหม่นะ
เจ็บปี
ลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง ดูสิไป มาแล้วครับ โอ้โหโอ้โห เขาทำได้อ่ะโอ้โห
ถ้าคุณแข่งซ้าย
เอาดีมดีว่าไงดีม ไม่ได้ใช่ไหมไม่ยอมไม่ได้
เดียว
โอ้โห โอ้โห
ลงทุนมาเนี่ย
เป็นไงครับเป็นไง ทางลงอะทางลงครับทางลงนะครับ เดี๋ยว ขอจะพาไปข้างล่างได้ไหม
ได้
คนละลายคนละลาย
ได้คื
เดี๋ยวนะครับโอ้
เอาหกเก้าไหมหกเก้ามาครับอย่ามาถ่วมอย่ามาถ่วม
โอ้ โอ้โอ้โอ้ มาครับ
พ่อเลือดจำเลย
นิ่งเงาคุณเลย
มาครับ
เปิดมาเลย นั่งดักนั่งดัก
นี่ โอ้โห โอ้ย ดีมรออะไรอะดีมรออะไรอุ้ย
ว้าว
โอ้โห
ไม่อยาก
ไปแล้ว โอ้ยเนาะ
โอ้ย เออ แต่แต่ลายนี้ไปได้เลยว่ะ
เมื่อราจาวิท
เรียบร้อยครับจาวิท จาวิทดาดูนผม โอ้ ได้ได้ว่ะ
ฮะของจริง
เอาดีมาเลย โอ้โห ดีไปขึ้นไปนู่นเลย วนไปวนไป ไปไปแล้วคือตามรอย เลยขวาขวา ขึ้นไปเลยขึ้นไปตรงนี้เลย ขึ้นไปเลย ไปเลย
ไป
โอ้โห เย้
ตอนนี้พี่บอยเจ็ดสามเจ็ด เออ เป็นไงครับพานนำทาง
ตรงตรงนี้ม้วนกลับนะครับม้วนกลับอย่างเดียว ม้วนกลับอย่างเดียวอย่างเงี้ย
ลองขอไหมครับ
ไม่ต้องมายุ่ง
แหม่ อย่าแตะรถผมครับ
เอาอย่างนี้ไม่ผ่านด้วยต้องมีเค้กหนึ่ง
เออแล้วมีเก๊ก
อย่างนี้ไม่ผ่าน
อย่าแตะรถผมครับ
ตรงนี้ตรงนี้ไปตรงนี้ดิ
เสียกล้องคิดว่าหัวสักไหมครับ
ผมว่าไม่เหลือนะเนี่ย นี่นี่ ลายงู
เปิดเลยเปิดเลยเนี่ย
หล่อพอ
ลายนี้เนาะ
หัว
ผู้ชายเก่งที่เราให้นั่นไหม
หล่อพอก็หัวหลัง
ครับโอลี่แฟนครับ
โอ้เจ็ดสามเจ็ดครับ
เจ็ดสามเจ็ด
มาแล้วครับพานนำทางครับ
โตนเลยโตนเลย
ว้าว
เสียวแล้วเสียว ไปสุดครับไปสุด ของจริง
พัน
หกเก้าครับหกเก้าหรือหกเก้าครับ
น้ำมันท่วมครับ
น้ำมันท่วมครับ
ไม่ขึ้นหรอ จูเนียร์จูเนียร์
บอวันนี้นี่
ลุย
นั่งเอานั่งเอาหนาไป ยืนเอาหนาไป
สิบเจ็ดด้วย
โอ้ดูไว้ครับ หกเก้าดูไว้ครับหกเก้า
น้ำมันท่วมครับ
น้ำมันท่วม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันท่วมอยู่
โอ้โห
มันบังคับทิศทาง
จับติด
เดี๋ยวนี้
เฮีย
โอ้
กูหันกูหันหนาวว่าทีเดียวโดดมาพีแล้ว
อย่ามาจับรถผม
โอ้ความพาความพาบังเกิด
ฉันบ่
ตัน
ยิ้มรุดยิ้มรุด
เต็มเต็มเต็ม
ได้คลิป
รองเท้า
เต็ม
แล้วได้คลิปแล้ว
รองเท้า
เต็มเต็ม
รองเท้ารองเท้า
ได้คลิปแล้ว
รองเท้าหลุด
โอ้ ดีไหมเนี่ยเอานี่ไหม โอ้
เนี่ยความเดียวสิอย่าว่ารถ
ไม่จังไม่จังตอนนั้นเดียวกลับมาคือเขาเลยนะ
ว่าหาไม่เกี่ยวข้างนี้ตัวลงมาข้างนี้
กลับมาคือเก่าเลยขึ้นแล้วขึ้นแล้วแต่ก่อนหลังนี้เดียว
โอ้โห
ความรู้สึกว่าจะล้มนะ
อ่า
หาเหตุไหล
เดี๋ยวนะดูนะดูดูเส้นทางนะครับโอ้พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็เพียบเลย
ไปหู้เก่าแหละดีแล้ว
เราไม่อยากดิ
เอายังครับเอายังครับ
โอ้ตรงขึ้นไปแล้วมันจะล้มอ่ะ
ออกซ้ายเหมือนเดิมมาละออกซ้ายดีกว่า ไปเลยไปเลย ไปแล้วครับเด็กครับโอ้ แน่แน่
เดี๋ยวไปข้างหลัง
มัน
เฮ้ยขึ้นต่อขึ้นเด้อ
เอา
จำปือ
จำปืนแล้วครับกันดิ
เรื่องขนาดนี้ใครไม่ขี่หรอ
สายบ่ครับ
เดี๋ยวมาจับรถผม
ลำรออีกแล้ว
ไปแล้ว เลขามันโอ้ย
เด็ดยัง
ในกรณีแบบนี้ต้องมีคนช่วยนะ
สายขุดจริงๆอ่ะสายขุดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สายบ่ครับ
ลองของวะ
อย่ามาจับรถผม
หนึ่ง
ในกรณีแบบนี้ต้องมีคนช่วยดิ
หนึ่งแบนนะครับหนึ่งแบน หนึ่งแบนนะครับ
ไม่เอาอ่ะ
เอาอีกดิ
โอ้ไปข้างหลัง
โอ้
แห้งได้จมไปหนา แล้วมันแห้งเดี๋ยวมันขวดอย่างเดียว
มันก็บอกไปดีๆขึ้นเขาหลัง
เลขาสักหน่อยเลขาสักหน่อย
มีแห้งแล้ว
มันคือขวดพักคนเดียว
ดีมันซุยมันขี้ดี
ฉันมาทำอะไร
บักกันอะไรยังบักนั่นนะ
ได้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 ไปได้ละ
แล้วครับสุดสุด ออกซ้ายไปเลย นี่อ่ะออกซ้ายไปเลยครับออกซ้ายไปเลย โอ้โห สุด ออกซ้ายไปบอลออกออกซ้ายต่อออกซ้ายต่อ อ้าวสายขิงยอมไม่ได้ครับสายขิงอ่ะ ว้าว
ไปไปไป มันขุดมันขุดเออขุดมันขุด
เออ
นู่นนู่น
ไอ้เนี่ย
พี่บอยวันนี้
ออกซ้ายก็ได้มั้งออกขวาซ้ายก็ได้
คนดึงด้วย
จีจีครับ
ก็ได้ขึ้นมัน เอาเปลี่ยนทางขึ้นไป
เออ
คืนนี้คืนนี้อ่านอาจจะง่ายกว่าก็ได้
ขึ้นยังไงก็มึงหัน
เอาเอาเอาโอ
ตายแล้้ว
น้ำมันมันท่วมได้ป่ะเนี่ยน้ำมันท่วมได้ป่ะเนี่ย
มันเป็นคอนเทนต์ใช่ไหมเอาคอนเทนต์ก่อน ขาอ่อนแล้วน่ะ
มาแล้วครับ
มันจะเกินเลเวล
ขึ้นไหนขึ้นทางนี้ทางนี้
ตรงวะ
ลายตรงเลยขึ้นง่ายลายตรงขึ้นง่ายกว่า
บอลทำไม ไปบอลเห็นเนี่ย
เรียบร้อยครับ
เนี่ยครับ บ้านฟังใจมันวะ
เรียบร้อย
ใช่คืออยู่
เขาไม่ขึ้นซ้ายเหรอเขาบอกขึ้นซ้ายไง ขึ้นมาไปขึ้นมาไป
จับต้นไม้ให้หน่อย
มาแล้ว ไปแล้ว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 เออ สุดจัด หกเก้าหกเก้า มาแล้วครับ โอ้โห พ่อน้องเอวามาแล้วครับพ่อน้องเอวา เอาแล้วครับพ่อน้องเอวา พ่อน้องเอวามาแล้วครับเอาพ่อน้องเอวาตกครับเอา เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วบีจีครับ มาเลย บีจีครับบีจี เจ็ดสามเจ็ดจูเนี่ยเอา เอาหมดไปลุยไป โอ้โห ไปแล้วครับ มันถ่วม อะไรนะแต่มันถ่วมแต่มันถ่วมมานะครับแผนแผนสูงแผนสูง ดูครับแผนโดครับ โอ้ โอ้ โอ้อาจารย์จะแก้มือ
ไม่ไม่มาช่วยมาช่วย
ไอ
ต้องเอาแล้ว
ของทีม นาดูนะครับนาดูเอนโลขับของเราครับ
เลี้ยงรถ
อย่าจับรถผมอย่าจับรถผม
ครับเดือดดินครับ
เออ อ่าฮะ โอ้โห
สูงแต่ว่า
อ่า
เบรกหลังล้วนๆ เบรกหลังเบรกหลังนั่งดัง
เออ